มือสั่นเลยทีเดียว
ใครมี iPhone Kacha อยู่หยิบ iPhone Kacha มาให้ด้วยนะครับ อยู่กับใคร จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอพอแล้วเหรอ อ๋อโอเค
เรียบร้อย
วันนี้ก็ดีใจนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกของ Kacha นะลูก
ดีใจมากครับ
ครับดีใจครับแล้วก็ ไม่รู้ของใคร ของใครอ่ะ ใช่เหรอ
ห่วย
ห้วยด้วยนะมีห้วย ไม่ต้องพูดอย่างนี้
ของเฟรมเอง พี่ขาชาพี่ขาชา
พี่ขาชา ของเฟรมเองไม่ต้องอย่างนี้ต้องเหล็กดัดและหน้าสิว
ของเฟรมเอง
เอาลูกเฟรมฝากมานะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเฟรมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอน้องเฟรมกันวัน ที่
วันที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ยินวันที่ เขาว่าง่ายนะคนที่เนี่ย พูดอะไรก็เชื่อ
ขอถามครูก้องก่อนไปนะครับว่าครูก้องเป็นคนข้างบนหรือคนข้างล่างครับ